แม่บ้านครับ เช็คเอาท์หน่อยครับ
คุณลูกค้าจะเช็คเอาท์เหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นรบกวนคุณลูกค้าไปรอที่ล็อบบี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันขอเช็คห้องก่อนค่ะ
ทำไมต้องเช็คด้วยอะครับ นี่คุณกลัวว่าผมจะขโมยของในโรงแรมคุณเหรอ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือมันเป็นกฎของโรงแรมเราค่ะต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ผมกำลังเช็คเอาท์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ
คุณลูกค้าลืมของอะไรไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อ ผมน่าจะลืมเงินสดไว้อะครับ
งั้นรบกวนคุณลูกค้าช่วยยืนยันให้หน่อยได้ไหมคะว่า ลืมเงินไว้เท่าไหร่
เอ่อ เป็นเงินสด ห้าหมื่น บาท แล้วก็เป็นแบงค์ใหม่หมด เลขเรียงด้วยครับ
ใช่จริงๆด้วยนี่เงินของคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ยุ้ย เธอโง่หรือเปล่าเนี่ยเงินตั้งห้าหมื่นเลยนะถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาเอาไปแล้วเพราะอะไรรู้ไหม เพราะไม่มีใครรู้ แล้วอีกอย่าง ในห้องนี้ก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
เงินกว่าจะหามาได้แต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ใครจะไปรู้บางทีเงินก้อนนั้นอาจจะเป็นเงินที่เขากำลังจะช่วยชีวิตใครอยู่ก็ได้ เงินนั่นมันไม่ใช่ของเราไม่เอาอ่ะดีแล้ว
ก็จริงของเธอเป็นฉันฉันก็ไม่เอาหรอก เอามาไม่รู้จะมีบาปกรรมอะไรตามมาหรือเปล่า ว่าแต่เย็นนี้เรากินอะไรดี
สวัสดีครับ มีห้องว่างหรือเปล่าครับ โทษนะครับ มีห้องว่างไหมครับ
มี แต่คุณช่วยถอดแมสออกก่อนได้ไหม
พอดีผมเป็นหวัดนะครับ ไม่สะดวก
งั้นก็ขอบัตรประชาชนหน่อย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอามา
นี่คุณ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนมันก็เปิดห้องไม่ได้
ช่วยๆกันหน่อยนะครับคนสวย
แผนกแม่บ้าน ได้ยินแล้วตอบด้วย
มาเรียกอะไรเวลานี้เนี่ย คนเขาจะพักดีๆซะหน่อย รอไปก่อนแล้วกัน
มีเรื่องฉุกเฉินอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวฉันตอบกลับเอง ค่ะแม่บ้านค่ะ
ห้องสองสองสี่ลูกค้าบอกว่าผ้าปูและปลอกหมอนยังไม่ได้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนให้ด่วน
ค่ะได้ค่ะ
ทำไมไม่เลือกห้องใหม่ไปจะได้จบจบ
แต่ห้องสองสองสี่ฉันจำได้ว่าฉันเปลี่ยนแล้วนะ แต่ทำไมเขายังบอกว่าไม่เปลี่ยน เดี๋ยวฉันไปดูเอง
มาได้สักทีนะ โรงแรมนี้เนี่ย เขาไม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนใหม่ให้กับลูกค้า
แต่ห้องนี้ฉันเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ
นี่คือใหม่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงนี่เอง
คุณเป็นคนเปลี่ยนเองใช่ไหม
ค่ะ ฉันเป็นคนเปลี่ยนเองค่ะ
คุณเป็นคนเปลี่ยนเอง คุณทำไมไม่ดูดีๆก่อน ผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนที่ใช้แล้วเนี่ยเอามาใช้ซ้ำได้ไง
แต่ฉันเปลี่ยนเป็นผืนใหม่ทั้งหมดให้แล้วนะคะ
นี่คุณกำลังเถียงลูกค้าอยู่เหรอ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนผืนใหม่ให้ตอนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ยุ้ย
ฉันจำได้ว่าห้องนั้นฉันเปลี่ยนผ้าปูหมดแล้วนะ แต่ทำไมลูกค้าคนนั้นยังบอกว่าเก่าอยู่อ่ะ
ช่างมันเถอะเรารีบไปกินข้าวกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราต้องมีงานทำต่ออีกนะ
แม่บ้าน ช่วยเอาทิชชู่ไปให้ห้องสองสองสี่หนึ่งม้วน
ไม่ไปเว้ย ยุ้ยแบบนี้มันหาเรื่องกันชัดๆถ้าเราทำตามนะต่อไปมีเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆก็ใช้เราหมดนะสิ
ไม่เป็นไรหรอกแก แกไปกินข้าวก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเอง
ยุ้ย
นี่ค่ะคุณลูกค้า
ทำไมเป็นเธออีกแล้วเนี่ยฮะ
คนอื่นเขาไปทานข้าวกันหมดแล้วค่ะ
แล้ว ตอนนี้ทั้งโรงแรมมีแม่บ้านอยู่ทั้งหมดกี่คน
มีสองคนค่ะ
สองคนดูแลทั้งโรงแรมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มีแม่บ้านแค่สองคนแต่เธอยังบริการดีขนาดนี้ เธอเคยผ่านการอบรมมาหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะ ฉันเพิ่งมาทำงานได้สามอาทิตย์ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้ามีอะไรขาดเหลือก็เรียกฉันได้ตลอดเลยค่ะ
คุณเป็นคนดูแลโรงแรมนี้สินะ ผมมีคำแนะนำเกี่ยวกับโรงแรมนี้จะแนะนำคุณหน่อย
เอากระดาษกับปากกาให้ลูกค้าคนนี้หน่อย
เดี๋ยวก่อน คุณบริการลูกค้าแบบนี้เหรอ ผมมีคำแนะนำให้คุณ แต่คุณกลับให้ผมเขียนลงในกระดาษ ถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ย คุณคงจะเอาไปฉีกทิ้ง โดยที่ไม่อ่านมันเลย
แล้วคุณจะเอายังไง
บริการแย่แบบนี้เนี่ย ต่อไปผมคงไม่มาพักโรงแรมคุณอีก
คุณจะมาไม่มามันก็เรื่องของคุณ โรงแรมของเราเนี่ยไม่ใช่มีคุณแค่คนเดียวนะที่เข้ามาพักอ่ะ
ไปบ้านมานี่หน่อย
ค่ะ
ต่อไปโรงแรมนี้ ผมขอแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการ
นี่คุณหมอบอกอะ คิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะ
แล้วคุณอยากให้ผมเป็นใครล่ะ
คุณผิง สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีค่ะเฮีย
คุณดูแลโรงแรมแบบนี้เหรอ ลูกค้าไม่มีบัตรประชาชนคุณก็ให้เข้าพัก ถ้าเกิดโรงแรมมีปัญหาอะไรขึ้นมา พวกคุณจะรับผิดชอบไหวไหม โรงแรมตั้งใหญ่ เหลือแม่บ้านไว้แค่สองคน และอีกอย่าง ลูกค้ามีคำแนะนำ คุณก็ไม่รับฟัง แถมยังไล่ลูกค้าไม่ต้องเข้ามาพักโรงแรมนี้อีก นี่ถ้าผมไม่ลงมาดูเองเนี่ย ผมว่าโรงแรมนี้อาจจะต้องปิดตัวลง เพราะฝีมือของคุณแน่นอน
เออผมขอโทษนะครับคุณผิงสิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ผมก็แค่อยากจะช่วยโรงแรมประหยัดค่าใช้จ่ายเองครับ ผมรับรองว่าคราวหน้าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ
ทำไมคุณไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้แล้วล่ะ เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เนี่ย ผมตัดสินใจแล้ว ผมขอแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการแทนคุณเน็ต
ฉันเหรอคะ ไม่ได้ค่ะ ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่กี่วัน ไม่รู้เรื่องของโรงแรม แล้วก็จัดการไม่เป็นด้วยค่ะ
อย่างที่เขาว่า ไม่สูงต้องขย่งไม่เก่งต้องขยัน ไม่เป็นไรทุกอย่างฝึกฝนได้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ และผมเคยเห็นคุณทำมาแล้วด้วย
ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันไม่อยากรับตำแหน่งนี้จริงๆ ถึงแม้ว่า มันอาจจะเป็นบททดสอบของเฮียก็ตาม
งั้นเอางี้แล้วกัน คุณช่วยมาเป็นผู้จัดการชั่วคราวให้กับโรงแรมผมหน่อย เพราะผู้จัดการคนเก่า ถูกไล่ออกแล้ว แล้วผม จะหาคนมาแทนไม่ได้ โอเคไหม
ก็ได้ค่ะ